สบายดีสบายดีพี่น้องบดถุกขู่ถุกคนเนาะเมื่อนี้เห็ดเขาเปียกเป็นอาหารแรงมื่อนี้บดเ,เห็ดองขินก้อเพื่อนกันคือ6ตัว <c oughs> เสร็จเนาะกำลังเอาลงหม้อกำลังสีต้มต้มแล้วเนาะลวกแล้วแล้วก็เอาลงมอลงใส่น้ำซุปมีแคบหมูไหนก็ถั่วงอก หมักพริกป่นเลยเหมือนพริกเจียวผมพริกเจียวแล้ก็ผัดบัวหัวหอมออ้หูเป็นตะแซบแล้วเราก็จะมาปรุงกันนะพี่น้องแล้วก็จะใส่น้ำตาลใส่หน่อยแซบหน่อยใส่ลายเแซบลายแล้วก็หมักพริกพริกป่น ทอนห้องอยากเหรอนังล้างแลใส่ห่ผักหอมแล้วก็ที่ขายไม่ได้เลยนะพี่น้องนั่นก็คือซุรสเป้งนัวบ้านเ่านี่แหละซุรกสซรสนี้ข้องประหงเดี๋ยวเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงด้วยมะนาว ใส่มะขามไล้มันผสมเลยใส่มะเนาวให้ต่อยสิพุะเจ้าใส่ทั้งกาบเลยน่าจะอร่อยเปียกพ,อพอ้อวะกระเทียมเจียวพี่น้องล้านานาใส่ทุทงยางเลย ก่งองแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเราก็พร้อมรับประทานได้เลยนะแล้วเรียบร้อยพี่น้องสีสันสวยงามลองสดน้ำก่อนเห็ดเองกับมือพี่น้องเห็ดเองปรุงเองหั่นกระเสบขึ้นในห้านครับเค็ม <c oughs> <c oughs> เสียบว่าแซบผมว่าแซบนะมันเค็ม <laughs> <laughs> แสบีบบุเคยกินยังแสบกบคนนี้มาก,ก่อนเลย <laughs> ทั้งสมทั้งเค็มว่ะ <laughs> ุดน้ำพี่น้องวัวคอยเนี่ยเป็นคนหมักกินเสร็จเนาะเอ้ยเฉพาะกระปุ้นกระเพียกเพลือแบบเนี้ยหมักกินกินบุมี่เบื่อเอ่ยเป็นผูตน้ต้มนะเมื่อกี้เห็ดรดหมอ้อ บริกินเตดอน่อแม่พี่น้องฮาก็ได้กินเมื่อนี่แหละคิดอยากไรเมื่อเลยก็ได้ไปตลาดเมื่อนี่เมื่อนี่เมื่อตลาดเลยซื้อมาเห็ดกินใส่บทนัดเอาไปถู เอาที่บ่วงเลยโอ้ให้ตายสิพระเจ้ามันโคตรอร่อยเลยพี่น้องกิดปาก ต้มใส่ใส <si suppression> ่หมูเผ็ดบัดทำไมดูกินวะมานี <stur> า่สบายดีก่อนสบายดีก่อนสบายดีก่อนสบายดีวาก่อนพอเป็นบ่สบายดีไปสิ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปว้าวเสียกินนมว้าบุ๊เป็นป <c oughs> อะไรร้านพี่น้องร้านบุเป็นลูกเด้ยัยงบุท่านมีเมียบุมีผูกเอาพี่น้องเกิดมาบุเคยกินแย,ย่แบบนี้มาก่อนเลย <c oughs> โอ้ยตายสพระเจ้า มันโคตรอร่อยใส่มันาวลายผดสมสมจังหน่อยแต่กระแซมมาเลยเจ้าบุหูดอกเจ้าบรีกินน้ำข่อย เอากะสิขวาจบคลิปไว้ตัวนี้ด้วยพี่น้องกะสำหรับคุณที่เข้ามาเบิ่งก็จะเริ่มใส่ปุ่มติดตามให้เป็นประโยชน์เนาะกดติดตามส่องก็ฮาไว้ัยมีคลิปลงตลอดเนาะกะสิขวาจบไว้เพียงเท่านี้